เอาละเรามาพูดกันถึงว่า ห้า จุดที่น่าสนใจในเกมนี้ไหนๆก็เป็น FIFA Day แล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งสองทีมก็เต็มที่จริงจังแล้วก็ต้องการจะทดสอบทีมนะครับท่านผู้ชมมองอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับห้าสิ่งที่เห็นในเกมนี้ข้อแรกเลยต้องบอกว่าผู้เล่นหลายคนของทีมชาติไทยชุดนี้กล้าเล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมยกให้บดินทร์นะครับ
ครับ อืม
ในครึ่งแรกบดินทร์กล้าเลี้ยงกล้าฉายเอาความสามารถของตัวเองมาซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปใน เอ เอฟ เอฟ เกมแรกๆบดินทร์ยังดูติดๆขัดๆอยู่
อืม
การเล่นทีมชาติมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะ
ครับ
สำหรับการปรับตัวสำหรับบางคนนะแต่บางคนลงไปแล้วแล้วเล่นเล่นได้เลยอันนี้ก็ต้องต้องยอมรับว่าหัวจิตหัวใจการปรับตัวเขาทำได้เร็วแต่ผู้เล่นหลายๆคนที่ไม่ต้องใช้เวลาซึ่งวันนี้พอผ่าน เอ เอฟ เอฟ มาหลายๆเกมแล้วมาต่อด้วยเกมทีมชาติเราก็จะเห็นว่าผู้เล่นอย่างบดินทร์ผาลานะครับใครต่อใครที่เพิ่งจะขึ้นมาทีมชาติเมื่อไม่นานมานี้สามารถเล่นได้ดีก็ถือว่ากล้าเล่นกล้าต่อบอลนะฮะในช่วงแรกๆเนี่ยกล้าที่จะเคาะบอลทำเกมสู้กับเขาไม่ได้กังวลเรื่องรูปร่างเลย
ครับ อืม อืมใช่ครับ
นะฮะ
บดินทร์พัฒนาไปอีก step เลยนะครับสำหรับทีมชาติหลังจากที่ช่วงแรกพี่ปู่เราต้องยอมรับว่าบดินทร์ลงก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่พักครึ่งลงมาก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ อืม ครับ
พอเกมที่เขาได้รับโอกาสลงอีกครั้งแล้วพอผ่านมาได้พี่ปู่ผ่านมาจนถึงเกมนี้เนี่ยบดินทร์กลายเป็นผู้เล่นที่ที่ยกระดับตัวเองถ้าสมมุติว่ามีคะแนนอยู่ห้าเนี่ยเขาไปถึงหกถึงเจ็ดละ
ครับ อืม อ่า
แล้ววันนี้อีกหนึ่ง step นอกจากการลากเลื้อยการให้บอล
ครับ อืม
คือการยิงประตู
ครับ
ที่เขา up level ขึ้นมา
อ่า
อืม
คือบดินทร์มีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับสามารถเลี้ยงกินตัวได้ไปกับบอลได้ดีมีความเร็วอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเขามีความเชื่อมั่นเขาก็สามารถทำได้อย่างวันนี้ถือว่ากล้าเล่นบดินทร์และอีกหลายๆคนนะครับในเรื่องของการกล้าเล่นข้อสองสิ่งที่เห็นจากเกมนี้นะครับในช่วงต้นเรา
ครับ อืม ใช่ครับ
pressing เขาก่อน
ครับ
อันนี้คือผมว่ามาโน่วางมาดีคือให้ทุกคน press และทุกคนก็ร่วมใจกันจริงๆไล่ตั้งแต่แดนหน้าแดนบนเลยนะฮะไล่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  pressing จนกระทั่งเขาออกบอลยาก
ครับ
นะครับตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าพอออกบอลยากโดนเราลุมโดนเราลุมแล้วก็เรื่องของการเดินทางเรื่องการกับปรับสภาพฟินฟ้าอากาศได้ด้วยนะครับเรา
อืม ครับ
pressing จนกระทั่งเอาบอลมาครองได้นี่คือข้อได้เปรียบ
อืม ครับ
ต่างกันกับ ยู ยี่สิบสามเมื่อคืนเราโดนโดนจีน pressing ก่อน
แล้วก็แกะไม่ออกอา
อ่าอือฮึอ่ะ
ใช่ครับ คือสิ่งหนึ่งมัน มันต่างกันเมื่อคืนพี่ปูอย่างวันนี้เนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่าเรา press ได้ หนึ่ง
ครับอือฮึ
สอง ผู้เล่นในแต่ละตำแหน่ง
ครับ
ไม่มีความผิดพลาดในตัวเอง
อ่านะฮะ
พอไม่มีความผิดพลาดตัวเอง อ่า แท็กติกของมาโน่ โพลกิ้งที่ที่ทำลงไปเนี่ย
ครับ
อย่างวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดศิวรักษ์ไม่เซฟ
อืม
เกมมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าในเมื่อมันฉายมาในลักษณะของ
ครับ
อ่ะ ศิวรักษ์ top form
ครับ
นักเตะอย่างบดินทร์ยิงไกลเข้า วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
โดยภาพรวมเนี่ย มาโน่ทำได้ดีแล้วในยุคของมาโน่
ครับ
โพลกิ้ง กองหลังไทยเสียประตูยากขึ้น
อืม
จะเสียยากด้วย อ่ะ กองหลังอาจจะหลุดจริง แต่ว่าอ่ะ
ครับ
ผู้รักษาประตูเซฟ
อืม
หรือวันที่ผู้รักษาประตูไม่เซฟกองหลังเหนียว
ครับ ครับ
มันเป็นอะไรที่ผมว่า ค่อนข้างจะลงตัวกว่าเดิมพอสมควร แต่ก็ยังต้องมีอะไรปรับ อืม
คือมันผ่านเกมมามากขึ้น
ใช่ใช่ครับ
นะฮะเจ็ดแปดนัดแล้วภายใต้การทำทีมของมาโน่นะฮะ
ครับ
ก็จะเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ประเด็นที่สามที่เรามองเห็นจากเกมนี้ความกระหายฮะ
ใช่ครับ
สังเกตดูนะครับ นักเตะชุดเนี้ยคือการที่มาโน่เขา rotate ผู้เล่นเนี่ยคือมันก็เป็นการวัดกันเหมือนกันนะ
ครับ
อย่างเกมแรกเนี่ยพอ rotate ผู้เล่นชุดนั้นเนี่ยมันไม่มีตัวแกนหลักจาก เอ เอฟ เอฟ เลย
อา
แล้วมันก็ทำท่าจะไม่ค่อยดีในการเจอกับเนปาลนะครับแต่ขณะเดียวกันผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นวันนั้นเนี่ยกลับสดและกระหายอยากจะลงเล่นในเกมวันนี้
ครับ อืม ครับ อา ใช่ๆ
พอลงไปตอนแรกเห็นไหมฮะทุกคนวิ่งวิ่งใส่วิ่งใส่ธีราทรบุญมาทันคือมันสดมาก
ครับ
กระปรี้กระเป๋ามากที่จะลงไปเล่นในเกม
อืม
FIFA Day แมตช์ระดับชาติและเล่นในบ้านแบบนี้นะฮะนี่คือความกระหายของหลายๆคนนะมันทำให้เราสามารถที่จะ
ครับ
pressing เขาได้สามารถที่จะขยับเคลื่อนที่บอลมันก็จ่ายง่าย
ใช่ๆ ใช่ครับ
อืม
คือถ้าย้อนกลับไปก็นู่นเลยปี สองพันสิบเก้า เลยพี่ปู
ครับ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมั้งไทยกับ
อืม
กับ ยู เอ อี ที่ไทยชนะนอกนั้นก็หายไปเลย
ฮะ อืม
นักเตะ ผมว่าสไตล์นักเตะไทยตอนนี้เนี่ยรู้แล้วว่า
ครับ
เมื่อไหร่ถ้าไม่วิ่ง
อืม
เมื่อนั้นแพ้เลย
ฮะ
มาโน่มา มาชาร์จไฟให้นักเตะ
อืม
ส่วนหนึ่งพี่ปู วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่มาดามแป้งเข้ามาเนี่ยหนึ่ง
ครับ
มีเงินอัดฉีด
อ่า
สอง มีโค้ชมาโน่โพกิ้งที่จิตวิทยากับนักเตะดี
อืม กระตุ้นผมว่ากระตุ้นได้อืม
กระตุ้นเหมือนย้อนกลับไปเหมือนโค้ชซิโก้กระตุ้นนักเตะ
อืม อ่า
กระตุ้นแล้วมันมา
ครับ
มาโน่โพกิ้ง อ้าว กระตุ้นแล้วมันมามาดามแป้งไปกระตุ้นในห้องแต่งตัวแล้วมันมา
อืม
มันมี มันมี feel ร่วมกัน
เก่งกว่าไม่เก่งกว่าไม่รู้นะแต่วิ่ง
ใช่ใช่
ลงมาแล้ววิ่งพอวิ่งแล้วมันทุกคนมันก็เลยวิ่งพร้อมๆกันไง
ถูก ถูก ถูกครับ
นี่คือผมมองว่าเป็นความกระหายไงความอยากเล่นนะครับ
ใช่
อยากโชว์ฟอร์มไม่รู้มาจากปัจจัยอะไร
ครับ
นะครับแต่นี่คือสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้เรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สี่ความเข้าใจที่มันต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ เอ เอฟ เอฟ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆแทบไม่ต้องปรับอะไรเลยตัวนี้เอ่อชุดนี้นะครับ
อืม ครับ ใช่
สิบเอ็ดคนเนี่ยในเอ่อชุดวันนี้เราบอกว่าดีกว่าชุดที่เจอกับเนปาลแน่นอนเพราะนี่คือชุดที่เล่นจาก
อืม
เอ เอฟ เอฟ มา
ครับ
ครบหมดเลยนะครับประตูศิวรักษ์
อืม
แบ็คขวานฤบดินทร์เซนเตอร์ทอมเบียกฤษดาคือเล่นมาด้วยกันหมดแบ็คซ้ายธีราทรอันนี้แผงเกมรับก็ครบละนะฮะ
ครับ อืม ใช่ครับ
มันไม่มีอะไรต้องปรับจะปรับจูนในบางตำแหน่งเท่านั้นเองเช่นตรงกลางที่มีเข้ามาเสริมบ้างมีนิวทิติพันธ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับข้างบนมีเอกนิต
ครับ ใช่ มีสุพนัท
มี สุพนัทอ่าที่ที่
ใช่ครับ
คือมันพอมันเปลี่ยนแปลงไม่เยอะเนี่ยความเข้าใจมันเลยเยอะแต่ครั้งแต่ในเกมกับเนปาลเนี่ยทุกคนมาผสมกันใหม่หมดเลย
อา แล้วคือถามว่าเมื่อวันเนปาลเนี่ยพี่ปู เขามีเด็กๆมีความกระหายไหม
ฮะอืม
เขามีความกระหายแต่ว่ามันยังไม่เข้าใจแท็กติก
ครับ อืมอืม แล้วไม่มีแกน
แล้วอีกอย่างหนึ่งหนึ่งไม่มีแกน
อืม
สอง ทุกคนกลัวเสีย
ครับ
พอทุกคนกลัวเสีย ฟุตบอลมันเลยเป็นเกียร์เดียว
อืม
อ่า ชาววัด
ครับ
มีธนบูรณ์ มันก็เลยเซตอยู่ตรงนั้นพี่ปู ฟ
ครับอืม
ุ ตบอลครองบอลได้เยอะกว่าไหม เยอะกว่าจริงแต่ว่าฟุตบอลมันอยู่กับที่
ครับ
ฟุตบอลมันเซตไปเซตมาไม่ได้คืนหลัง
อืม
ไม่ได้คืนหลังแต่วันนี้เนี่ย
อืม
ถ้าคุณเห็นบดินทร์
อืม
บดินทร์ไปข้างหน้า
อ่า
อ่ะ เอกนิษฐ์เอยสุพนัท
ครับ
สุวโชคฟุตบอลมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า
อืม ครับ
ขณะที่วันนั้นเนี่ย กองกลางหรือมิดฟิลด์เนี่ย มันเคาะกันไปเคาะกันมาไม่ได้แปะคืนไม่ได้แปะคืน
อืม
มันเลยครองบอลได้เยอะ แต่ไม่มีลูกหวาดเสียว
ครับ คือฟุตบอลไทยเวลาช่วงที่จะดีๆเนี่ย
ครับ
นะครับ จะต้องเล่นด้วยกันละพักหนึ่งก่อน เล่นด้วยกันหมายถึงว่ามีเกมนะฮะ
ถูกถูก อืม
อย่างตอนยุคที่ซิโก้ทำเนี่ย
ครับ
ทีมมันต่อเนื่อง แกนหลักๆมันอยู่ต่อเนื่อง
ใช่
พอมีเวลาซ้อมน้อย เหมือนเหมือนกันนะ
ครับ
เหมือนกับยูยี่สิบสามนะ เวลาซ้อมสองวันเหมือนกัน วันสองวันนี่แหละ
อืม
แต่ว่าความเข้าใจที่มันมาต่อเนื่องมาจากทัวร์นาเมนต์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันทำให้ไม่ต้องปรับอะไรกันมากนัก
อืมใช่ๆ
นะครับ อันนี้นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้ความเข้าใจของผู้เล่นที่ผมว่ายิ่งนานวันมันจะยิ่งดี
ครับ ใช่
แม้จะไม่มีเวลาซ้อมมาก
คือถ้าเมื่อไหร่ที่นักเตะยังไม่โรยราพี่ปูยังอยู่ในเกณฑ์อายุยี่สิบสี่
อืม อืมอืม
ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ด
ครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ยังอยู่ในเกณฑ์นี้นะ
ฮะ ขอให้เกาะกลุ่มกันให้ได้
ก็กลุ่มไปแบบนี้อ่ะ
อืม
มีต้องมี สองสาม ปี สองสาม
ฮะ
ปี นักเตะกลุ่มนี้นานๆ
อืม
เอามา สองสาม คน
ครับ
ครั้งหน้าเอามาอีก สองสาม คน เติมเข้าไป ถอดคนที่ อ่ะ อายุเยอะ หรือว่า
ฮะ
ไม่ค่อยมีสภาพแล้วออกไปฟอร์มไม่ดีออกไป
อืม
เอามาอีก สองสาม คน
ครับ
ผมเชื่อว่าล็อก หรือว่าแกนของเกมของฟุตบอลเนี่ย มันจะยังอยู่
อืม
แต่ถ้าเปลี่ยนที่ เจ็ด คน หก คนเจ็ด
ใช่ใช่
คน
ใช่
เมื่อไหร่เมื่อนั้นพี่ปูผมจะบอกว่าไม่ต้องไปถึงโค้ชโย่งหรอก
ใช่ใช่ อืม
เอาเป๊ปก็ได้อะไรใครมาเปลี่ยน พอมาเปลี่ยน
ฮะ
ห้าหก คนนะ
อืม
มันเห็นผลชัดเจน
ใช่ คือบางทีมันก็เป็นจังหวะฟุตบอลเหมือนกันนะครับอย่างตอน
ใช่ครับ
เอ เอฟ เอฟ เนี่ย สร้างทีมนั้นขึ้นมาใหม่ไม่มีเวลาซ้อม
อืม
แต่ว่าพอมันไปได้ผลงานมันดี เล่นเข้าใจกันดี
ถูกครับ
มันก็สามารถต่อเนื่องในทีมเดิมชุดเนี้ยเข้ามาได้ เติมเข้ามานิดหน่อยมันโอเคนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้จุดเด่นๆอีกอย่างนึงคือความเข้าใจที่มันเริ่มจะกลมกลืนกันขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะฮะ
ครับ
อ่ะ เราพูดถึงข้อดีในสี่ข้อที่เรามองเห็นนะครับ อ่ะ บางคนก็อาจจะบอกว่าอวยทีมไทยมากไปหรือเปล่าอะไรนะครับ <laughs> เวลาทำเวลาเล่นได้ดีนะครับโชว์ฟอร์มดีก็ต้องชมกันนะครับ
ครับ
วันไหนที่ไม่ดีมันก็ต้องเอ่อติกันตำหนิกันนะครับ
ถูกครับ อืม
ก็วิเคราะห์กันแบบนี้นะฮะ ทีนี้ในอีกข้อหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องที่คงจะต้องไปหาทางกันต่อนะครับ
ครับ
สิ่งที่เห็นจากเกมนี้ก็คือผู้เล่นจาก ยู ยี่สิบสาม สามารถเล่นในชุดนี้ได้โอเค
อืม
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือเหมือนข้อห้าเมื่อวานนี่แหละว่าเราจะจัดการยังไงกับผู้ผู้เล่นเหล่านี้
ครับ
วันนี้ในเซ็นเตอร์ไม่มีปัญหาเลยครับ ใครๆก็อยากเห็นทอมเบียยืนคู่กับกฤษดากาแมน
ถูกครับ
และกฤษดาก็ขึ้นมาจาก ยู ยี่สิบสาม แล้วก็เล่น ยู ยี่สิบสาม ได้ด้วย ก็ปรากฏว่าวันนี้ถ้าถามมาโน่ มาโน่ก็บอกว่าเฮ้ยต้องเอาเล่นในเอเชียนคัพ เพราะว่าวันนี้พอยืนแล้วมันมันกลมกล่อมกันดีเหลือเกินนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะขณะเดียวกันตัวบนสุพนัทก็เล่นได้ตามมาตรฐานเขาทำได้ดีนะฮะเอกนิษฐ์อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมาก
อืม ครับ
แต่ก็โอเค เพราะฉะนั้นสามตัวจาก ยู ยี่สิบสาม นี่แหละเราจะเอาอย่างไร <laughs> อันนี้ก็คือเป็นข้อห้าเหมือนกับครั้งที่แล้วว่าเอ่อถ้า ยูยี่สิบสาม
ถ้าเห็นฟอร์มแล้วทำยังไงต่อ
อ่าถ้ายู
อา
ยี่สิบสาม ไม่เอาสามคนนี้ไปนะเสร็จแน่ๆเมื่อวานนี้ข้อห้าที่เราทิ้งไว้วันนี้เอ่อวันนี้ข้อห้าก็คือ
แน่ ๆ ครับ
ถ้าปล่อย
เห็นฟอร์มแล้ว
เอ่อเห็นฟอร์มแล้วจะปล่อยสามคนนี้ไปเล่น ยู ยี่สิบสาม ไหมเออนะฮะเพราะว่าตัวผู้เล่นที่มันอยู่ในข่ายเป็นตัวหลักเนี่ยมันทับซ้อนกันพอสมควร
โอ้โฮ พี่ปู ผม ผมยอมรับเลยว่า จริง ๆ แล้วถ้าหากว่าอ่า
อืม
ไม่มีกฤษดากาแมน
ครับ
เมื่อวานด
อืม
ู มีใครอ่ะ เมื่อวานดูพรรษาเหมวิบูลย์
พรรษา อ่าวันก่อนวันก่อนเนปาล
โอเคไหม อ่ะ
ก็ก็พอได้นะก็พอได้อ่าอ่าพอได้พอได้อืม
โอเคยืนกับทอมเบียร์ ยังพอไหวไหม
อ่ะอ่ะมันมันพอได้ในแง่ที่ว่าถ้ายูยี่สิบสามไม่มีกฤษดาเนี่ยเหนื่อยกว่า
ครับ ครับครับ
เหนื่อยกว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ไม่มีกฤษดา
มาก <laughs> ผม
<laughs>
ผมใช้
เออ
ผมใช้คำว่าเหนื่อยกว่ามากนะครับ เพราะว่า
อืม
เราเห็นกันแล้วว่าภาพรวมของ ยู ยี่สิบสาม เมื่อวานเนี่ย
ครับ
แกนตรงกลาง
อืม
อย่าไปบอกว่าอ่าเวลาซ้อมหรือไม่เวลาซ้อมนะพี่ปู
ครับ อืม
ดูนักเตะก่อน
อืมอืม
คุณภาพของนักเตะ
ครับ
ถ้าจะไปเล่นกับเกาหลีเวียดนามมาเล
อืม
คุณภาพนักเตะต้องสูงกว่านี้
ครับ
ถ้าเราพอมีนักเตะที่ดีอยู่ในมือ
อืม
แล้วสามารถ สลับสับเปลี่ยนกันได้
ครับ
ผมเชื่อว่า กฤษดากาแมน
อืม
สุพนัทเหมือนตา เอกนิษฐ์ปัญญา
ครับ ครับ
หรือน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ถอยลงมาหน่อยไหม
ไปอยู่ยี่สิบสามใช่ไหม
ใช่
อ่าเพราะดูคู่ต่อสู้ด้วยนะครับคู่ต่อสู้ในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกของเราเนี่ยชุดใหญ่นะ
ครับ
จะมีศรีลังกามีมันดีฟแล้วก็
ถูกครับ มีอุซเบย์
มีอุซเบกิสถานนะฮะ
ใช่ครับ
มันก็ไม่ได้ไม่ได้แกร่งมากนะฮะยังมีโอกาสไม่เข้าที่หนึ่งกับอุซเบย์ยิงชิงกับอุซเบย์ก็เข้าที่สองมันก็พอลุ้นได้นะฮะ
อืมอืม ครับ
ขณะที่ชุดอ่ายูยี่สิบสามเนี่ยในรอบสุดท้ายของเอเชียเนี่ยโป๊กเลยนะฮะเกาหลี
ใช่
เวียดนามมาเล
เวียดนามมาเลถูกต้องครับ
ยังไงมันก็หนักกว่าชุดใหญ่แน่ๆนะฮะอ่ะอันนี้ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับนี่คือห้าสิ่งที่มองเห็นในเกมนี้นะครับโอ้วันนี้คนดูเยอะมาก
ครับ
เก้าพัน คนใน YouTube และห้าร้อย
อ่า
กว่าคนใน Facebook นะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าใน เก้าพัน คนใน YouTube เนี่ย มีเกินครึ่งที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะฮะ
อ่า
อาจจะเป็นสมาชิกใหม่กันก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยเพราะว่าเราเป็นรายการฟุตบอลไทยที่จัดรายการสดทุกวัน สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับแต่หลังจากเกมใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะเข้ามามาจัดกันแล้วก็เราเพิ่งจะฉลอง
ครับ
หนึ่งแสน ซับไปซึ่งถือว่าน้อยมากๆท่านที่ชอบฟุตบอลไทยและเข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด
ครับ
Subscribe เอาไว้นะครับ